ครับทักทายสบายดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนพบกับนัดลาวล้านเปอร์เซ็นต์บ่ได้เสียไปใส่เด้อพี่น้องทอๆน้อยๆพี่มากจักน้อยเนาะเดี๋ยวนั่นเดี๋ยวนี่เดี๋ยววุ่นวายกันเลยโอ้ย ก็บางลางเทื่อก็ท้อเนาะครับเนาะเอาบ่เป็นหยังครับก็เพื่อ เอฟ ซี ก็ออกอากาศคือเก่าล่ะครับเนาะมื้อนี้นัดก็สิพามาแกงหัวปลาค่อตากแห้งได้มาจากสิงห์บุรีน้ำข้างทางพันเด้ แต่ว่าหัวปลาค่อเฮานี่เขาหัวปลาค่อใหญ่มาตากแห้งเนาะครับเนาะตัดครับเป็นชิ้นพอดีคำจักหน่อยหรือต้มเป็นหัวก็ได้แต่ว่าระวังแก้วมันแก้วมันคมเท่าใด อ่าก่อนอื่นเฮาก็ต้องเอาหัวปลาค่อที่เฮาเป็นชิ้นพอดีคำนี่มาต้มก่อนเนาะครับเนาะนัดต้มน้ำทิ้ง เทื่อหนึ่งเด้อเพราะว่าเนื้อหัวปลาค่อนี่มันจะมีรสชาติเข้มเนาะครับอีกอย่างก็เฮ็ดให้เนื้อมันนุ่มหลังจาก ต้มน้ำทิ่มรอบนึงนัดจะตำเครื่องใส่เนาะครับกับพริก หอมแดง กระเทียมใส่จักหน่อยนะครับพอมันหอมๆตะไคร้ลงไปเนาะครับเนาะนัดใส่บักเขือเขือนำเด้อครับเด้อบักเขือส้มหั่นละเพื่อความแซ่บความนัวปรุงรสตามใจชอบครับปลาร้านิดหน่อยผงชูรสนิดหน่อยแค่นี้ก็นัวแล้วพอหัวปลาค่อมันนัวเนาะครับผักกาดตามลงไปเนาะพี่น้องเนาะเป็นเมนูที่คิดอยากอีกแล้วพี่น้องเอ้ยคิดฮอดซาดคิดฮอดเส้นเป็นใดเป็นใดจะแซ่บบ่แกงหัวปลาค่อตากแห้ง